สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับช่องช่างเดี่ยวครับ อันนี้เป็นลูกปืนมูเล่ไดชาร์จนะครับแบบฟรีล็อกนะ ก็ เคยสงสัยไหมว่าทำไมใช้ไปแล้วเสียงมันดัง เคยเห็นข้างในมันไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูนะครับผมผ่าไปแล้วแหละตัวหนึ่งนะ นี่นะครับอันนี้ตัวใหม่ นะครับ มาจะพามาดู นี่ผมผ่าแล้ว ลูกปืนนะ เขาจะมี นี่ ลูกปืนประกบ นี่นะครับ หน้าหลัง หน้าอันนี้หลังอันนี้หน้านะครับ ตรงเนี้ยแกะออกมานะครับมันจะเป็นลูกปืน คล้ายๆแบบนี้ประกบอยู่นะ ไหนเศษมันนี่มันเป็นลูกปืนอันนี้ ผมก็อยากจะผ่าดีๆนี่แหละครับแต่มันผ่าไม่ได้นะ นี่มันจะเป็นลูกปืนแบบนี้ นี่นะครับ ตัวที่ยังไม่ได้ผ่านี่หน้าอันนี้หลังอันนี้หน้า นะ ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ดังหรอก เนี่ย เพราะว่ามันไม่ใช่ชุดฟรีล็อก ชุดฟรีล็อกก็คือตรงนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลัง นี่นะครับมันจะอยู่แบบนี้ มันจะอยู่แบบนี้ จุดที่มันดังก็คือไอ้ลูกปืนชุดนี้ครับ ประกบได้ไหม อ๋ออันนี้เป็นปลอกอันนี้เป็นปลอกนอกนะดูดีๆนะเป็นปลอกนอกอย่างเงี้ย ชุดที่มันดังก็คือลูกปืนชุดนี้ ส่วนตัวแกนจะอยู่แบบนี้ ลูกปืนชุดนี้ จะมีลูกปืนเม็ดแบนๆเนี่ยเรียงอยู่ เรียงไม่ได้ ผมก็อยากผ่าดีๆเลยนะครับมันผ่าไม่ได้ครับ นี่มันจะเป็นชุดแบนๆเรียงอย่างเงี้ย นะ เสียงมันดังเพราะไอ้ลูกปืนชุดแบนนี่แหละครับนี่ จะอยู่ขอบตรงนี้ ชืดนี่ นะครับถึงอายุของเขาเขาก็จะดังนะครับแล้วเขาก็ ดังดังมากอะ่ะ แล้วเขาก็ต้องให้เราเปลี่ยนครับดังจนแบบว่า กลัวรถพังอะครับ นี่นะครับ ฟรีล็อก ด้านในก็จะมีอยู่แค่นี้อันนี้อะไรนี่ นี่ชุดขอบนอก เอ้ยไม่ใช่อันนี้ชุดนี้ ชุดหลังลูกปืนนี่ นะครับโอเคครับคลิปนี้ เข้าใจไหม <laughs> เดี๋ยวประกอบให้ประกอบคืนให้ นี่อยู่แบบนี้ นี่อยู่อย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้จะอยู่ขอบอย่างนี้ แล้วก็จะมีลูกปืนเรียงอยู่ นี่มันดังเพราะลูกปืนอันนี้ครับ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ